มาครับ วันนี้ผมจะพามาห่อน้อยหน่านะครับ ห่อน้อยหน่าเนี่ยครับ ปีนี้ออกลูกเยอะเลยครับ ต้นหนึ่งประมาณ 5-6 ลูก ก็น่าจะเยอะ เยอะกว่าปีที่แล้ว เนี่ยครับ นี่ อันนี้คือถุงห่อนะ ถุงห่อ นี่ครับ ถุงห่อนะ เดี๋ยวผมจะห่อให้ดูครับ ถุงห่อนี้ผมจะเป็นถุงที่เป็นซิปนะ ไม่ใช่เป็นซิปหรอก เขาเรียกหูรูด เออ เรียกหูรูดเนาะ วิธี <coughs> ห่อก็ อันนี้เป็นลูกมันใช่ไหม ลูกมัน จริงๆ เขาจะคัดลูกสวยๆ เอาไว้นะ แต่เดี๋ยวลองทดสอบห่อดู เนี่ย ลูกนี้สมบูรณ์ นี่ แต่ถ้ากิ่งไหนมันเกะกะ แล้วก็เล็มทิ้งได้เลย อย่างอันเนี้ยมันเกะกะ เออ ก็เหลือลูกนี้ไว้ อันนี้คือดอกมันฝ่อ อ่ะ เดี๋ยวห่อลูกนี้ ก็ใส่เข้าไปเลย อย่างเงี้ย ใส่เข้าไป